พุทธะสี่ จิตคือพุทธะ เป็นพุทธะในตัวอยู่แล้ว มีความบริสุทธิ์ประภัสสรในตัวอยู่แล้ว แต่ก็มีความแตกต่างกันตามธาตุของจิต สะสมบุญบารมีมาต่างกัน ดังนั้น พุทธะ จึงแตกต่างกัน เป็นสี่ประเภท ตามมโนธาตุที่แตกต่างกันได้แก่ สัมมาสัมพุทธะ ปัจเจกพุทธะ อรหันตพุทธะ มหาพุทธะ สัมมาสัมพุทธะ คือการตรัสรู้แบบ พุทธภูมิ หรือพระพุทธเจ้า คือการบรรลุธรรมด้วยการตรัสรู้ด้วยตนเอง และใช้บุญบารมีของตนเอง เพื่อสร้างศาสนา โปรดสัตว์ และได้สั่งสอนธรรมแก่คนทั่วไป คือ การได้เป็นพระพุทธเจ้า จะไม่มีชาติต่อไปอีก ไม่เกิดอีก เมื่อบรรลุธรรมครั้งแรก จะเข้าสู่ภาวะ กิเลสนิพพาน คือกิเลสที่บดบัง สภาวธรรมความเป็นจริงนั้น สูญไปหมดสิ้นก่อน จึงมีดวงตาเห็นธรรม เห็นสิ่งต่างๆได้ตามประสงค์เรียกว่า ตรัสรู้ธรรม ซึ่งจะล่วงรู้ได้ทุกสรรพสิ่งเรียกว่า สัพพัญญุตญาณ จากนั้น การบรรลุพุทธภูมิ คือเห็นแจ้งว่าตนมีความปรารถนา ที่จะช่วยเหลือโปรดสรรพสัตว์ จากนั้น จึงทำกิจต่างๆในการสร้างศาสนา เผยแพร่ศาสนา ระยะนี้เอง จะบรรลุธรรมขั้นสูงที่เรียกว่า พุทธธรรม หรือบรรลุอยู่ไหล คือธรรมะที่ใช้ในการเคลื่อนพระธรรมจักร ธรรมะระดับพระพุทธเจ้า ที่ปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกไม่มี ปัจเจกพุทธะ คือการตรัสรู้ปัจเจกภูมิ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า คือการบรรลุธรรม ด้วยการตรัสรู้ด้วยตนเอง แต่ไม่มีบุญบารมีพอที่จะสร้างพระศาสนา หรือเผยแพร่ธรรมได้ จึงต้องปลีกวิเวก คือการได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นปัจเจกบุคคล อาจเคยปรารถนาพุทธภูมิ จึงบำเพ็ญบารมี ตามพุทธภูมิ แต่ไม่ครบทุกส่วน และมักเกิดในชาติที่โลกว่างเว้นพระพุทธเจ้า และเวลาดับขันธ์ มักเข้าป่าอาศัยในถ้ำจนตาย คือเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าบรรลุแล้ว ก็จะแสวงหาสถานที่สงบวิเวก อรหันตพุทธะ คือการบรรลุธรรมแบบสาวกภูมิ หรือพระอรหันตสาวก เสวกแปลว่า ผู้รับฟัง ต้องการบรรลุธรรม ด้วยการได้รับการสั่งสอนจากผู้อื่น แล้วนำมาปฏิบัติให้รู้แจ้งด้วยตนเอง และไม่มีบุญบารมีที่จะสร้างศาสนาได้ คือการได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง มหาพุทธะ คือการบรรลุแบบมหาโพธิสัตว์ หรือมหาโพธิสัตว์ คือการบรรลุธรรมแบบพิเศษ ด้วยการได้รับการสั่งสอน จากผู้อื่น หรืออาศัยธรรมที่ผู้อื่นตรัสรู้ไว้ก่อนแล้ว แล้วนำมาปฏิบัติ จนรู้แจ้งด้วยตนเอง ทั้งยังสามารถเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอน สืบทอดต่อไปได้ เพราะมีบารมี สะสมมามากพอ แต่จะไม่สร้างพระศาสนาใหม่ นอกจากนี้ การบรรลุธรรมแบบพิเศษนี้ ยังสามารถกลับมาเกิดช่วยสรรพสัตว์ได้อีกเรื่อยไปไม่สิ้นสุด มหาโพธิสัตว์ ที่มีบารมีมากเท่านั้น เมื่อซักฟอกธาตุธรรม จนรู้ตนเอง เป็นพุทธภูมิแล้ว พระโพธิสัตว์ จะผสมธาตุธรรม ในส่วนของสาวกภูมิเข้าไป เพื่อไม่ให้ธาตุธรรมของตน บริสุทธิ์จนไม่อาจเกิดใหม่ได้อีก เช่น พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ ที่เมื่อบรรลุแล้วจะทรงเพ่งจิตศรัทธา พระอมิตภะพุทธเจ้า หรือผสมธาตุสาวก เมื่อจากโลกไป ก็จะไปเกิดในสุขาวดี และสามารถลงมาช่วยเหลือมนุษย์ได้อีกเรื่อยๆอันหนึ่ง พระโพธิสัตว์นี้ แรกเริ่มเดิมที ก็บำเพ็ญเพียรแบบพระโพธิสัตว์ ปรารถนาพุทธภูมิ แต่ภายหลังสละได้แม้พุทธภูมิ ขอเพียงโปรดสรรพสัตว์ได้ก็พอ จึงบรรลุธรรมและเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ ได้ภูมิจิตภูมิธรรม ของคนมีความแตกต่างกัน พระอรหันต์ จึงไม่อาจเข้าใจถึงความเป็นไป ของพระโพธิสัตว์ได้ แม้จิตจะมีความบริสุทธิ์ก็ตาม การเริ่มต้นปฏิบัติด้วยการแสวงหานั้น เป็นการถือเอาทางผิด โดยสิ้นเชิง เพราะสิ่งเหล่านี้ มีอยู่ในจิตเดิมแท้ของเราเอง เรื่องของมัน ก็คือ ปล่อยให้เห็นแจ้งออกมา ไม่ใช่เที่ยววิ่งแสวงหา นิพพานไม่มีการปรากฏ แห่งการเปลี่ยนแปลง หรือเกิดดับนั้น เป็นการดับสนิทไม่มีเหลือ และปราศจากอวิชชา ตัณหาอุปทาน ส่วนการเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปนั้น เป็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แห่งอวิชชาทั้งปวง และเมื่อจิตเรา เป็นอิสระอย่างเด็ดขาด ต่อเครื่องขัดข้อง คืออวิชชาทั้งหลาย การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็ย่อมไม่มีโดยสภาพแห่งธรรมนั้นแล้ว และไม่มีแม้กระทั่งความสิ้นสุด ของการทำหน้าที่ของความเกิดขึ้น และแตกดับ เพราะเนื้อหาแห่งพระนิพพาน คือธรรมชาติล้วนๆและเป็นสภาพมันเองอยู่อย่างนั้น เป็นความอิสระอย่างเด็ดขาด โดยที่ไม่ต้องอาศัยอะไร กับอะไร เพื่ออะไร นิพพานเป็นการแสดงออกของสภาพธรรม อันเป็นธรรมชาติล้วนๆ การแสดงออกนั้น เป็นการแสดงออกโดยตัวมันเอง และโดยสภาพมันเอง จึงไม่ควรให้มีความเห็นใดๆ เข้าไปบัญญัติอีกว่า นี่คือการแสดงออก เมื่ออวิชชา ความหลงเห็นเป็นตัวตน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างหายไป การปรุงแต่งทั้งปวงก็ยุติ สมมุติทั้งปวงก็ยุติ เมื่อสิ่งทั้งปวงดับไปตามเหตุ ไม่มีมายาใดๆปรากฏ นี่คือ นิพพาน ขอให้ท่านทั้งหลาย จงดำเนินชีวิต อยู่บนความไม่ยึดติด และเห็นแจ้งในสิ่งหลอกลวงเหล่านั้น ว่าเป็นเหตุให้เรา ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จักจบสิ้น จงส่งคืนทุกสรรพสิ่ง ให้กับความเป็นธรรมชาติของมันเองเถิด แล้วท่านจะเป็น ผู้ที่อยู่เหนือ การเกิดและการตายทันที